คุณผู้ชมครับเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ทางแคมป์กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาได้มีโอกาสต้อนรับผู้บริหารของ Herbalife รวมไปถึงทีมงานของ Herbalife หนึ่งใน partner ที่ให้การสนับสนุนสโมสรกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดของเรามาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งนำโดยคุณสุพจน์ฤทธิพิชัยวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการ Herbalife Nutrition ประเทศไทยนะครับ ได้มีโอกาสพาทีมงานมาแนะนำในเรื่องของโภชนาการให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับ ซึ่งก็เป็นปกติประจำในทุกๆปีนะฮะ ก่อนเริ่มต้น Start Season นะฮะ ทาง Herbalife เนี่ยก็จะมาให้ความรู้เหล่าขุนพลกิเลนผยองของเราเป็นประจำอยู่แล้วละครับ ครั้งนี้มาในธีมที่ว่าเติมพลังโภชนาการจากภายใน Feeling Yourself from the Inside and Out นะครับ
ก็แนะนำตัวผมชื่อสุพจน์นะครับ น้องๆบางคนอาจจะเคยเห็นหน้าผมแล้วบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้านะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เห็นหน้าดีกว่านะครับ วันนี้ต้องบอกว่าดีใจนะ ให้ความไว้วางใจนะ เพราะว่าเราก็เป็นผู้สนับสนุนโภชนาการอย่างเป็นทางการให้กับทีมเมืองทองทีมเดียวนะ บางคนอาจจะรู้จัก Herbalife ดีอยู่แล้วนะแต่ละคนก็เป็นแฟนโรนัลโด นะครับเราให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับ แล้วก็ได้เห็นหลายๆคนได้มีความเติบโตในด้านของอาชีพ นักค้าแข้ง ดีใจมากที่บางคนได้เดินทางไปค้าแข้งที่ต่างประเทศ มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่งนะครับ เป็นที่พูดถึง ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นจุดมุ่งหมายหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้ คงจะมีส่วนเล็กน้อยในการที่จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ย ประสบกับความฝันที่ตัวเองฝันได้ เพราะว่าถ้าเรา ทำความเข้าใจตรงนี้ดีๆ ผมรู้อาจจะเป็นวิชาที่ผมนิดนึง ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยหรือข้องใจหรืออยากจะมีคำถาม แล้วความสนับสนุนเนี่ยก็ร้องขอได้นะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆเรื่องเกี่ยวกับ nutrition เธอเป็นทั้งเภสัชกรด้วย เป็นทั้งนักโภชนาการด้วย
เรียกตัวเองว่าพี่นิดนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นพี่ของหลายๆคนที่นี่ อันเนี้ยเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าแต่ละคนเนี่ยมีมีเปอร์เซ็นต์ ไขมันกล้ามเนื้อ น้ำเท่าไหร่
ซึ่งแน่นอนนะครับ การบรรยายของทาง Herbalife เนี่ยมีประโยชน์มากๆให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยอง ซึ่งต้องบอกว่าหลายต่อหลายคนยังเป็น young player ยังเป็นนักเตะที่ต้องการพัฒนาขึ้นไปอีก ทั้งในเรื่องของร่างกายและก็จิตใจนั่นเองนะครับ เบื้องต้นเนี่ยสภาพร่างกายต้องมาก่อนเลยละครับ เพราะว่าฟุตบอลไทยลีกเนี่ยมีการแข่งขันกันค่อนข้างถี่ รวมไปถึงมาตรฐานค่อนข้างสูงขึ้นเรื่อยๆ มีผู้เล่นจากต่างประเทศเข้ามาค้าแข้งในไทยลีกมากๆ เพราะฉะนั้นการปะทะการใช้ความสามารถก็จะเกิดขึ้น ร่างกายแข็งแกร่งก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของนักกีฬาในไทยลีกณปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ หลังจากที่คุณสุพจน์ฤทธิพิชัยวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการ Herbalife Nutrition เนี่ยได้บรรยายไปคร่าวๆแล้วนั้นนะฮะ ก็ต่อเนื่องด้วยแพทย์หญิงดอกเตอร์วิภาดา แซ่เล้านะครับผู้จัดการฝ่ายอาวุโสโภชนาการและทะเบียนผลิตภัณฑ์ที่ปรึกษาด้านการกำหนดอาหารของ Herbalife Nutrition ก็ได้เริ่มบรรยายให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเราได้ฟังกันละครับซึ่งนักเตะกิเลนผยองก็ตั้งอกตั้งใจในการรับฟังการบรรยายในครั้งนี้มากๆนะครับเพราะว่าสามารถที่จะปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองปรับใช้ในเรื่องของการฝึกซ้อมรวมไปถึงก่อนเกมการแข่งขันและหลังเกมการแข่งขันได้อีกด้วยล่ะครับและนี่แหละครับคือกิจกรรมดีๆของ Herbalife ที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับมาให้ความรู้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดของเราถึงแคมป์กิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมากันเลยทีเดียวนะฮะ มีประโยชน์มากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมสำหรับการแนะนำและก็การบรรยายในครั้งนี้ของ Herbalife ฝากถึงแฟนคลับกิเลนผยองของเรานะครับถ้าเกิดใครต้องการผลิตภัณฑ์ที่เสริมสร้างร่างกายที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาก็ได้นะครับคนทั่วไปก็สามารถที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ของ Herbalife ในการดูแลตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะฮะก็ฝากถึงแฟนคลับกิเลนผยองของเรานะครับถ้านึกถึงผลิตภัณฑ์ Nutrition เนี่ยอยากให้นึกถึง Herbalife นะครับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีของเราด้วยนะครับ
มวลกล้ามเนื้อดีมาก โอเคครับพร้อมครับ อ่า ครับอยู่ที่นอนโทษ
Team in the field. Thank you very much. Thank you very much.
Again again. โอเคครับพร้อมครับ
ต้องเอาภาพนี้ด้วยเพราะว่าเราไลฟ์อยู่ที่ ใช่ ที่อยู่ที่เขตนี้
ภาพครับ หนึ่งสอง โอเคครับ ภาพครับหนึ่งสอง
สวัสดีครับ ผมเคนพิชาอุทาครับ นักเตะทีมชาติไทย
เอ่อเคนครับวันนี้เคนได้อะไรจากการที่ทางพี่ๆ Herbalife มาให้ความรู้บ้างครับ
ก็เกี่ยวกับอาหารเสริมแล้วก็โปรตีนเกี่ยวกับการ กินเวลาเป็นเวลาอะไรเงี้ยว่ากินหลังซ้อมยังไง
อืม อืม
แล้วก็ก่อนซ้อมยังไง แล้วก็ก่อนนอนอาจจะมีบ้างครับผม
จะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมฮะ
ก็ ต้องศึกษาข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่เขาได้ให้ข้อมูลมาวันนี้นะพี่ๆเขาให้ข้อมูลมาวันมามาในวันนี้
อืม อืม
แล้วก็
อืม
ไปปรับใช้ในวันข้างหน้าอะไรเงี้ยว่ามีตัวไหนมาเพิ่มไหมเราต้องปรับในเรื่องตรงไหนไหมครับผม
ครับความรู้สึกของนักเตะกับเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการอย่าง Herbalife ที่มาให้ความรู้กับเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณ Herbalife ครับที่ดูแลพวกผมอะไรเงี้ยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพของนักเตะมันมันมันสำคัญอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าเราขาดเหลืออะไรมั่งก็จะพยายาม
อืม
เอาความรู้ตรงนี้ไปไปปรับใช้กับตัวเองครับ
ครับสุดท้ายอยากให้เคนฝากอะไรถึงแฟนคลับเมืองทองติดตามผลงานรวมถึงฝากแบรนด์ Herbalife ให้แฟนคลับเมืองทองของเรา
ก็ฝากแฟนบอลเมืองทองทุกคนนะครับ ติดตามผลงานของพวกผมในในซีซั่นที่จะถึงนี้ แล้วก็
อืม
จะทำผลงานให้ให้ดีที่สุดครับผม แล้วก็ฝาก ติดตาม Herbalife ด้วยครับ ครับ